เรียบร้อยมาสักทีจบโอเคคุณผู้ชมครับ นี่ บอกเลยว่าเกือบประมาณ สองหมื่น กว่าคุณผู้ชมได้แล้วโอ้โหคุณผู้ชมได้ทั้งชุด
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมป่านอนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วคุณผู้ชม เย่วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามา สอง กิจกรรมแต่ผมจะรีวิวตู้โกโรโยคุณผู้ชมครับคือ จี เอ็ม นะครับหลังจากที่มีคนดราม่ากันเยอะมากคุณผู้ชมครับเรื่องที่ตู้ EVO นะคุณผู้ชมครับมันเป็นยังไงอะมันมีชุดเก่ามาคุณผู้ชมครับ จี เอ็ม ก็เลยแบบว่าทำการเปลี่ยนคุณผู้ชมครับแล้วก็ด้วยความรีบร้อนคุณผู้ชม จี เอ็ม ก็เลยเอาชุด Diamond Royal ที่จะเข้ามาคุณผู้ชมครับมาใส่ในตู้โกให้สุ่มคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นรีบสุ่มคุณผู้ชมครับก่อนที่ จี เอ็ม จะเปลี่ยนใจคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไปสุ่มตู้โกกันเลยคุณผู้ชมครับนี่ ก็ไปดูคลิปกันเลยคุณผู้ชมส่วนเสียงเพลงไม่ต้องตกใจคุณผู้ชมผมไม่ได้เปลี่ยนเสียงอัดถ้าติดลิขสิทธิ์ผมอาจจะลบคลิปนี้ทิ้งคุณผู้ชมเพราะว่าคือคอม error คุณผู้ชมภาพพักหน้าจอผมมันเป็นภาพพักหน้าจอเอ้ยภาพหน้าจอเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบมีเสียงคุณผู้ชมแล้วผมก็ และไอ้ปุ่มเอาออกมันหายไปคุณผู้ชมผมก็เลยเอามันออกไม่ได้คุณผู้ชมครับ มันไม่ยอมให้ผมปิดคุณผู้ชมครับมันก็เลยยังมีเสียงเพลงนี้เข้ามาคุณผู้ชมครับก็ผมพยายามปิดแล้วแต่ว่า มันปิดไม่ได้ก็ช่างมันเถอะปิดไม่ได้ก็ปิดไม่ปิดคุณผู้ชมครับตามนั้นคุณผู้ชม นี่คือชุดใหม่คุณผู้ชมเป็นชุด Night Blue Slayer คุณผู้ชมก็คือเป็นชุดที่คู่กับตู้โกคุณผู้ชมแหมชุดผู้หญิงนะเห็นปะอันนี้ก็คือ Diamond แม่นางดอก แม่นางดอกเกตอันนี้ไม่อ่านแล้วกันคุณผู้ชมมันอ่านยากคุณผู้ชมครับก็คือเป็นชุดคู่กันคุณผู้ชมเป็นชุดผู้ชายที่ผมเคยบอกว่าชุดผู้ชายมันน่าจะเท่กว่าคุณผู้ชมครับแล้วชุดผู้ชายมันก็เท่จริงๆคุณผู้ชมแต่ว่าคือเขาไม่เอาเข้าตู้ Diamond เอาเข้าตู้โกแทนเพราะว่าเซตตู้โกมีคนแบบร้องเรียนกันเยอะคุณผู้ชมก็เลยเป็นตู้นี้คุณผู้ชมครับแล้วก็ชุดนี้ค่อนข้างจะสวยงามคุณผู้ชมโดยเฉพาะทรงผมคุณผู้ชมเป็นไง สวยจริงๆคุณผู้ชมบอกแล้วชุดผู้ชายมันสวยคุณผู้ชมครับถึง เสื้อของรำคาญในตรงข้างในเฉยแต่ว่าโอเคคุณผู้ชมก็ทรงผมใช้ได้คุณผู้ชมครับก็ใครที่เป็นสายฟรีคุณผู้ชมครับคือแบบเฮแน่นอนชมชุดนี้สวยมากคุณผู้ชมถูกใจสายฟรีแน่นอนเพราะว่าตู้โกโรโยนี่คือสายฟรีมีสิทธิ์เต็มๆคุณผู้ชมถ้าเล่นมานานเราจะมีเงินเยอะมากในการสุ่มคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมก็จะจัดไปเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะสุ่มมาดู สามพัน แรกคุณผู้ชม ดูซิว่าหมดเท่าไหร่คุณผู้ชม จังหวะนี้ ผมว่าปกติคือเสียงมันไม่ค่อยเข้าคุณผู้ชมไม่รู้ทำไมผมขอดูก่อน ผมว่าหลังๆเหมือนกับว่าเสียงเนี่ย เสียงเนี่ยในเกมมันไม่ค่อยเข้าคุณผู้ชม ผมสังเกตในคลิปเหมือนเสียงในเกมผมไม่ค่อยเข้าคุณผู้ชมขนาดผมเปิดตรงนี้นะผมก็เปิดแล้วแต่มันไม่เข้าผมก็เลยแบบมันเป็นอะไรวะมันไม่เข้าคุณผู้ชม อันนึงชอบหลังจากที่เราเปิดได้สองกล่องก็จะได้ตั๋วคุณผู้ชมเลยนะสิบใบจัดไป อันนี้เราสุ่มฟรีคุณผู้ชมเราจะไม่เสียเพชรไปก่อนหนึ่งครั้งนะคุณผู้ชมเอ้ยเราจะไม่เสียตังค์คุณผู้ชม จึบจึบยังไงยังไง โอ้โหขาวแง่คุณผู้ชมไม่มีสุดยอดเลย มันเป็นหลอดสีอะไรคุณผู้ชมสีม่วงคุณผู้ชมครับถ้าเกิดออกมาเป็นสีม่วงมีโอกาสได้แน่นอน สามพัน ไปจัดไป เฮ้ยสีม่วงโผล่มาสองสามอันสองอันชม มีลุ้นอ๋อสีม่วงอันแรกไปแล้วไม่ใช่ อันที่สองโอ้โหสีม่วงนี้ไม่ใช่คุณผู้ชม จัดไปคุณผู้ชม ตอนนี้เก้าพันแล้วคุณผู้ชม สีม่วงใหม่คุณผู้ชม คือหลักๆมันจะเป็นหลอดสีม่วงคุณผู้ชมถ้าเห็นหลอดสีม่วงเราลุ้นได้คุณผู้ชมถ้าเป็นหลอดสีไม่ต้องลุ้นแล้วคุณผู้ชมครับหลอดสีม่วงเป็นนี่ไปแล้ว เราก็ จัดต่อคุณผู้ชม ผมกลัวติดลิขสิทธิ์กับเสียงเพลงภาพพักหน้าจอมาแต่คงไม่เคยมีใครใช้หรอกมั้งแต่ก็ไม่แน่คุณผู้ชมก็กลัวอยู่คุณผู้ชมภาพพักหน้าจอผมมันค่อนข้างจะอลังการคุณผู้ชมครับ หลายคนอยากรู้อะไรเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตอนท้ายคุณผู้ชมภาพพักหน้าจอเนี่ย โอ้สีม่วงมาเยอะคุณผู้ชมจังหวะนี้เท่าไหร่ละหมื่นห้าแล้วคุณผู้ชม หมื่นห้าแล้วเป็นไงแสนเลยไหม การสุ่มชุดเนี่ยเอาแสนเลยไหม เฮ้ยชุดโกโลโย คือบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้ชุดโกโลโยออกยากมากคุณผู้ชมยิ่งเป็นชุดที่แบบว่ามันคือมันควรจะเป็นชุด diamond คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าเขาต้องจัดยากแน่คุณผู้ชมผมว่ามีตันอ่ะมีเลขตันคุณผู้ชมครับแต่ไม่เป็นไรผมมีสี่แสนคุณผู้ชม ตันเต็มที่ก็ไม่เกินสองแสนคุณผู้ชมครับผมต้องได้จริงๆ จังหวะนี้ยังไงยังไง ไม่มาเว้ย มาจัดไปอีก ตอนนี้น่าจะหมื่นแปดละ ข้ามเลยกันชม ไม่ลุ้นละข้ามแม่งเลยกัน เรียบร้อยมาซะดีจบโอเคคุณผู้ชมครับ นี่ บอกเลยว่าเกือบประมาณ สองหมื่น กว่าคุณผู้ชมครับได้แล้วโอ้โหคุณผู้ชมได้ทั้งชุด สุดยอดคุณผู้ชมครับก็สวยงามคุณผู้ชมครับก็ใส่ไปทั้งชุดเลยกันนี่ครับกดใส่ไปเลยเรียบร้อย <laughs> ทำไมหน้าตามันดูแปลกๆคุณผู้ชมครับคือ เหมือนตัวละครที่ผมเลือกจะไม่ค่อยเข้ากับชุดนี้คุณผู้ชมผมไปเลือกตัวละครใหม่กันคุณผู้ชม เราต้องดูตัวละครที่หน้าตาหล่อๆคุณผู้ชมตัวนี้ดีกว่านะมันน่าจะเข้าอยู่คุณผู้ชมตัวนี้ ชุดใหม่ อ้าวหายไปไหนอะ อ้าว ชุดใหม่จริงๆมันต้องแบบว่าขึ้นอยู่หน้าหน้าคุณผู้ชมแต่มันไม่อยู่หน้าให้อะคุณผู้ชมชุดใหม่อ๋อมันขึ้นเป็นชุดพวกนี้หมดเลยคุณผู้ชม โอ้เซ็ง โอ้พระเจ้า หายากนะเนี่ย นี่คุณผู้ชมเจอแล้วอือหือ นี่คุณผู้ชมโอ้โหอย่างสวยคุณผู้ชมครับก็โอเคคุณผู้ชมซ่อนเกาะด้วยคุณผู้ชมสำหรับชุดนี้คุณผู้ชมครับก็สวยงามคุณผู้ชมครับเฮ้ยเบสกลายเป็นสีดำไปเลยคุณผู้ชมเมื่อก่อนมันจะเป็นสีแดงมาถ้าผมจำไม่ผิดนะตั้งแต่มีเบสสีแดงมาแจกเนี่ยก็กลายเป็นสีดำไปเลยคุณผู้ชมครับก็ค่อนข้างสวยงามคุณผู้ชมโดยเฉพาะทรงผมนะครับก็ชุดนี้โอเคคุณผู้ชมครับก็สำหรับใครที่แบบว่า เป็นสายฟรีคุณผู้ชมสุ่มตู้ diamond ก็สามารถสุ่มกันได้คุณผู้ชมครับก็อันว่านี่คุณผู้ชมได้แล้วคุณผู้ชมหมดไปประมาณ สองหมื่น กว่าได้คุณผู้ชมครับก็ลองสุ่มกันดูแล้วกันอันว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมส่วนชุดตู้ Diamond Royale ที่กลับมาเป็นชุดหน้ากากเย็นนี้ผมจะมารีวิวคุณผู้ชมครับขอแยกแยกคลิปแล้วกันเพราะว่าเผื่อบางคนไม่อยากดูตู้โกอยากดูตู้ diamond เผื่อว่าเอ้ยอยากดูตู้อีโวอย่างเดียวบางคนไม่อยากดูตู้อีโวอยากดูตู้โกมันจะได้แบบแยกไว้คุณผู้ชมจะได้เข้าใจคุณผู้ชมว่าคลิปไหนทำอะไรคุณผู้ชมครับโอเคไปแล้วแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย